อุ้ย อุ้ย ไอ้อ้วนของแม่ อุ้ย ทำไมนอนท่านี้อะลูก ฮะ อุ้ย เนาะ ให้ดูความน่ารักของลูกสาวเขารักกัน แต่งตัวให้กันนะคะ สตูลกับพี่ทองมั่น ฟินเลยใช่ไหมลูก สตูลแต่งตัวให้อ่ะ สตูล สตูลนางชอบแต่งตัวให้กับพี่ๆคนโน้นคนนี้อยู่เรื่อยนะคะ พี่นำชัยคนหนึ่งนางก็ชอบแต่งให้ แต่ไม่มีใครแต่งตัวให้เขาเลยนะคะ เท่าที่แม่กิ่งสังเกต จะไม่มีใครแต่งตัวให้กับสตูลมีแต่นางนี่แหละ คอยแต่งตัวให้กับพี่ๆเขา อ้าวหนูแต่งตัวของหนูเองได้แม่ ใช่ไหมเออ นอนชุมนุมอะไรกันน่ะลูก ฮะ ดูนะคะ แต่ละคนแต่ละคนนั่งชุมนุมกัน อาตุนตุน ตุนตุนจะนอนอีกแล้วเหรอคะลูก ฮะ โอ้ลูกสาวเอาแต่นอน บางออนเอาแต่นอนนะคะ ส่วนพี่ทองก้อนเล่น เล่นก้านตำแยแมว เนี่ยค่ะ ก้านตำแยแมวแม่ตัดใบออกให้ เหลือแต่ก้านไว้ให้กินกันแล้วก็เล่นกันนะคะ เป็นของเล่นของพวกเขา ส่วนพี่สายฟ้าอยู่คนเดียวทางโน้นค่ะ เล่นอยู่คนเดียว ตั้งแต่เขาสบายเนื้อสบายตัวเขาก็จะชอบเล่นนะคะ กลับมาเล่นคึกคักคึกคักเหมือนเดิมแล้ว บอกซุกซนได้แล้วครับ ส่วนคนนี้เอาแต่กินครับ กินจนพุงกลางเลยนะคะ แมวรุ่นเล็กแต่ว่าตัวใหญ่กว่าพี่ๆเขาอีก พี่ๆรุ่นทองหยดนี่ยังโตเท่าไม่ทันเลยนะคะ ทั้งๆที่อายุก็ห่างกันเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ว่ากลุ่มนี้เขากินเก่งค่ะ ที่กินอยู่นี่สายลมนะคะ พวกหนูส่งความน่ารักตะมุตะมิเหมือนเดิมค่ะ อร่อยเลยลูก ฮะ มันอร่อยใช่ไหม แหมพอพี่ทองจันทร์ลงมา รีบขึ้นแทนเลยนะคะ พี่ทองจันทร์ลงมาทำอะไรลงมาโอ้ยลงมาขึ้นตักแม่ ลงมาขึ้นตักแม่ ที่นอนห้ามฉี่ใส่นะลูก ให้ขึ้นไปนอนเล่นได้นะแต่ห้ามฉี่นะ ตอนนี้ลูกๆก็เหมือนเดิมนะคะเริ่มที่จะแบบว่าเกเรซุกซนกันฉี่เรี่ยราดกันทั่ว เสียงใคร เสียงใครเสียงแม่ทองอำไพ รับเล็บ อุ้ยแล้วคนสวยอะมานั่งตักแม่ทำไงอะเนี่ยฮะ ฮะ ที่รับเล็บมีก็พยายามที่จะฉี่ใส่กันนะคะ เอาที่รับเล็บมาให้อันไหนอันไหนก็พากันฉี่ใส่กันทุกอัน อันนี้ทองไพลินนะคะ นางเริ่มเป็นสาวเริ่มมีมีเนื้อมีหนังตุ๊ตะขึ้นแล้ว ยันไว้พี่ทองก้อนยันไว้ <coughs> ลงจากตักแม่ไปก็ ไปหาพี่ทองก้อน ยันไว้ลูก พี่ทองก้อนยันน้องไว้ไม่ให้น้องเบียดนะคะ ไหนไหนจะโชว์เหรอลูกหาสายลม คนที่ชอบเล่นมากที่สุดบ้านเราก็คือจะเป็นสายลมนะคะ อันนี้แม่กิ่งเอาเอ่อที่เป็นเบาะออกไปเนาะเพราะว่า มัน กาวมันไม่ค่อยติดแล้วค่ะก็เลยต้องเอาออก ไหนโชว์หน่อยดิลูกโชว์พลังหน่อยเร็ว คนอื่นก็จะนานๆเล่นทีแต่เขาเนี่ยจะชอบเล่นกว่าใคร เร็วๆลดพุงหน่อยลูกเร็วๆลดพุงโชว์พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หน่อย เล่นโชว์พ่อแม่ เอฟ ซี หน่อยเร็ว เอาไม่โชว์ไม่โชว์ ไม่ต้องไปหามุมฉี่นะ นะไม่ต้องไปหามุมฉี่นะลูก เนี่ยตอนนี้ก็ฉี่เรี่ยราดเหมือนกัน เอาน้ำชัยไปไหนมาลูก ฮะ น้ำชัยไปไหนมาครับ นอนข้างบนนะคะ เพิ่งจะวิ่งลงมา ห้ามฉี่เรี่ยราดนะลูกบ้านเหม็นไปหมดแล้วบ้านเราอ่ะ แม่ทำความสะอาดไม่ไหวเลยนะ แสบๆทั้งนั้นนะคะหนุ่มๆ น่าจะดมกลิ่นน่าจะมีใครมาปิดใส่ พาแอบส่องท้องอ้นเมื่อกี้เล่นอยู่ดีๆ เอ้าเมื่อกี้เห็นนอน นอนลิ้นห้อยอยู่อะลูกฮะ นอนอ้าปากหวอโชว์ลิ้นอยู่เมื่อกี้เนี่ยโอ้ย เมื่อกี้เล่นอยู่ข้างนอกดีๆหันมาอีกทีเข้ากรงนอนแผ่หลาแล้วนะคะ ส่วนคนนี้สายทานก็นอน อ้อนแม่อีกแล้วอ้อนแม่อีกแล้ว อ้อนแม่อีกแล้วคนสวยของเรา ทองจันทร์นะคะ อยากอ้อนแม่ทองมาเขา บอกแม่ทองมาบอกแม่รำคาญแล้ว พันแม่อยู่นี่แหละ ไม่โตสักทีลูกแต่ละคนของเขา ไม่ว่าจะเป็นทองมั่นทองจันทองหยดนะคะก็จะเห็นโมเมนต์แบบนี้ตลอด แม่เขาก็รักรักลูกมากมาย อุ้ยแล้วใครอยู่ตรงนี้เนี่ยอุ้ยตุนตูนของแม่นอนแผ่หลาเลยลูก ฮะ นอนมองแม่ทองมาแต่งตัวให้พี่ทองจันทร์เหรอลูก โอ้ยตุนตุนไม่มีแม่แต่งตัวให้แบบนี้เลย ได้แต่นอนมองเขา มองแม่ลูกเขารักกันใช่ไหม นอนอ้าช่าสบายนะคะ โอ้ <laughs> โอ้ยโอ้ยพี่นำชัย โอ้ค่อยๆกินสิลูก โอ้ยกไปทั้งยวงเลย ฮะ น่าจะแท้ได้อีกหลายวันอยู่นะคะสำหรับตำแยแมวเนาะ เพราะว่าแม่กิ่งก็จะเอาก้านเข้าไปล้างให้ทุกวันค่ะ เอาก้านไปล้างทุกวันมันก็จะ จะแบบว่าชุ่มฉ่ำหน่อย มันก็จะไม่แข็งมาก พวกเขาก็จะยังกินกันได้อยู่ค่ะ อร่อยครับ ถึงแม้จะไม่ฟินอะไรแล้ว แต่ว่าก็ยังทำให้พวกเขาได้แบบว่าได้เคี้ยวเนาะ อร่อยมากเลยใช่ไหมลูก อร่อยมากเลยครับ นอนเฝ้าเลยครับ ดูดูดูเขาทำนะคะ แม่ทักไม่ได้เลย นอนอ้าชาพอแม่ทักกระโดดขึ้นหาแม่ แม่เดินมาก็พันอยู่เนี่ยค่ะ อืมอืมโอ้ยอย่างงับแม่ ตีลังกา ตีลังกาอ้อน ดูเขาดูเขาเขาพ่อแม่ดูเอานะคะ อืม ไอ้อ้วนนี่ เจอแบบนี้จะไม่ให้หลงรักได้ไงเนาะ ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้ช่วยเหลือเข้ามาเนาะ ถ้าเราไม่ช่วยเหลือเขาตอนนั้นป่านนี้เขาคงจะ จะไม่อยู่แล้วค่ะ คงจากไปแล้ว เพราะว่าตอนนั้นเขาเขาเสียเลือดมากเนาะ พอช่วยเหลือมานี่แหละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นช่วยเหลือมาถ้าลำพังแม่กิ่งคนเดียวแม่กิ่งก็คงจะช่วยเหลือเขาไม่ได้ ถ้าไม่มีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านได้เมตตาค่ารักษาให้กับเขานะคะ แล้วเขาก็ได้มาส่งความน่ารักความสุขให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็นได้ดูเนี่ยค่ะ ในทุกๆวัน สำหรับบุญช่วย ตอบแทนพ่อพ่อแม่ด้วยความน่ารักครับ ใช่ไหมเออ อ้วนๆตาโตๆเนี่ย อยู่นิ่งๆเป็นไหมเนี่ย ฮะ อยู่นิ่งๆเป็นไหมลูก นอนเป็นอึ่งอ่างเลยนะคะ เวลาเขานอนเนี่ย หงายท้องแล้วก็ชี้ขาชี้ขึ้น พุงใหญ่มาก พ่อพ่อแม่บอกว่าพุงหนูใหญ่มากแล้วนะลูก พุงบุญช่วยใหญ่มากแล้วนะครับ คันเหรอ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวแม่หยอดยาให้ เออเออกระโดดกระโดดจึ้งจึ้ง เล่นคนเดียว ไม่มีใครคบใช่ไหมไม่มีใครคบผมเลยครับ ไม่ใช่ไม่มีใครคบคบใครเขาไม่ได้ค่ะเพราะว่าจ้องที่จะไปแบบว่าเกเรกับเขาไปทั่ว ก็เลยก็เลยมีแต่คนกลัว ก็เลยต้องเล่นคนเดียวแบบนี้แหละ ส่งความน่ารักของพวกเขาให้ดูในทุกๆวันนะคะ งั้นคลิปนี้แค่นี้นะคะขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับดูรับชมคลิปให้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อ่ะนอนหงายผึ่งหงายผึ่งเร็วๆ หงายผึ่งอวดพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก่อนเร็วก่อนจากไปเร็ว อันนี้คือท่านอนเฝ้าแม่นะคะ ที่นอนเยอะแยะไม่นอนนะคะ มานอนเบียดแม่นั่งอยู่ มานอนบนโต๊ะ นอนเฝ้าแม่เหรอลูก ฮะ โอ้ยเนาะ นอนเฝ้าแม่ครับ